โอเค เรามาถึงสุดท้ายลำดับสุดท้ายของบทที่3แล้ว วันนี้มาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหากันนะคะ ขอทบทวนความรู้เดิม โจทย์ปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ อะไรอีก ประโยคสัญลักษณ์และขั้นตอนสุดท้ายคือการ ก่อนตอบ แสดงวิธีทำแล้วก็สรุปคำตอบ โอเค งั้นวันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการหารที่ว่าทำได้ไหม อ่านโจทย์บนกระดานพร้อมกัน
มีขนมเค้ก12,500 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน50 คนคนละเท่าเท่ากัน เพื่อนอยากได้ขนมคนละกี่ชิ้น
ขั้นตอนแรกต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อน การวิเคราะห์โจทย์เรารู้อะไรบ้างจากโจทย์โจทย์นี้ โจทย์บอกใช่ไหมโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกคือโซล่ามีขนมเค้กนะ1,205 12,500 ชิ้น แล้วโซล่าจะแบ่งให้เพื่อนทั้งหมดกี่คน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกแล้วถัดไปสิ่งที่เรารู้คืออะไรอีก โจทย์บอกและโจทย์ทำอะไรอีก โจทย์ถามว่าอะไรคะ เพื่อนจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นโอเค เราจะวิเคราะห์ ในสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถามจากนั้นนำมาเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์ดังนั้นข้อนี้จะเขียนได้ว่า
12,550
มาถึงจุดนี้แล้ว ลองคิดคำตอบหน่อยสิ เอากระดาษเสร็จ ใจเย็นให้เพื่อนได้คิดบ้าง เดี๋ยวให้เพื่อนคิดก่อนเอา12,500หารด้วย50เอาให้เวลาคิด10 วิ10 วิ 10 วินะค่ะเดี๋ยวท่านกระดิ่งดังแล้วพร้อมตอบ นับตลอดนะ ตอบพร้อมกันดังๆชื่นใจ ดังนั้นคำต คือ
250
ดังนั้นเพื่อน50คนจะได้คนละ
250
250โอเคถ้าโจทย์ปัญหาการแสดงวิธีทำต้องเขียนอะไรด้านหน้าด้วยคะเขียนโจทย์ด้วยแล้วก็เขียนตัวเลขแล้วก็เขียนโจทย์แล้วก็เขียนตัวเลขโอเคไหมขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะคะโอเค เสร็จแล้วต่อไป อ่ะ ปิดเลยปิดเลยต่อ โอเคต่อไปคุณยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านค้า เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสินค้าในร้านของเรากันนะคะอ่ะในร้านของเราขายสินค้าดังนี้ทาร์ตไข่
10 บาท
มะม่วง
20
ส้ม
10 บาท
มะพร้าว
20
กล้วย
30
และนม
10 บาท
อ่ะทุกคนจำสินค้าในร้านมณีช็อปและราคาไว้ให้ดี เดี๋ยวเราจะไปตะลุยโจทย์ปัญหากัน จำไว้นะ เราจะไม่ย้อนกลับมาหน้านี้แล้วนะคะ เกมนี้ฝึกไหวพริบเราจะไม่ย้อนกลับมาหน้านี้อ่ะคุณพี่จะให้ทุกคน10 นาทีในการจำสินค้าในร้านนี้และก็จำราคาของสินค้าแต่ละชนิด ต่อไปไปตะลุยโจทย์กัน อ่ะทุกคนอ่านพร้อมกัน
ถ้า ร้านค้าขายทาร์ตไข่ได้เงินทั้งหมด 420 บาท และต้องการทราบว่าร้านค้าจะขายทาร์ตไข่ได้กี่ชิ้น จะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร
ถึงเวลาที่เราต้องเขียน โจทย์บอกว่าถ้าสมมติว่าร้านค้าขายทาร์ตไข่ได้เงินทั้งหมด 420 บาท เขาต้องการทราบว่าร้านค้าเนี่ยขายทาร์ตไข่ได้ทั้งหมดกี่ชิ้น เดี๋ยวก่อนสิ เราจะรู้ได้ยังไงเราคือวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร สิ่งที่ต้องการคือ 1 ประโยคสัญลักษณ์และ 2 แสดงวิธีการโอเคไหม ประโยคสัญลักษณ์นะ ใครได้คำตอบแล้วยกมือ อ่ะงั้นขอ เลขที่10ยังไม่ได้ไหมยังไม่ได้ข้ามไป20อ่ะได้20ขอพอมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่คิดได้แล้วอธิบายให้เพื่อนสั้นๆว่าทำไมประโยคสัญลักษณ์ถึงเป็นแบบนี้ อ่ะพอบอกสิประโยคไม่ต้องคิดประโยคสัญลักษณ์เขาได้จากอะไร
อันนี้อันได้จากบาทอันนี้จำนวนของทาร์ตไข่
ราคาใช่ไหมอ่ะโอเคพอบอกว่า420มาจากโจทย์บอกว่าราคาขายได้ทั้งหมดจำนวนเงินทั้งหมดใช่ไหมแล้ว10 บาทพอบอกว่าได้มาจากมันยังช็อปเมื่อกี้ที่ให้คนตามว่าทาร์ตไข่ราคา
10 บาท
ราคา10 บาทดังนั้นเราจะถึงจะรู้ว่าเขาขายทาร์ตไข่ได้กี่ชิ้นโอเคปรบมือให้เลยค่ะ ขอเลขที่30ใคร ติดคิดทันไหม ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรวนมา 5เลข5 แสดงวิธีทำให้เพื่อนดู เขียนตัวหนังสือด้วย เดี๋ยวมีอีกหนึ่งข้อนะ อีกสองคน ไม่ได้ อีกข้อจะซับซ้อนมากกว่านี้ ไม่ง่าย อีกข้อหนึ่งอ่ะอย่ารอขอชิมกัน
ไม่ผมจะไปถ่ายรูปมาแล้วให้เขา
ช่วยเพื่อนคิดสิ420หาร10ได้เท่าไหร่คะ
สี่สอง
42ดังนั้นคำตอบคือ42ชิ้น โอเคขอบคุณให้เพื่อน ฟังได้ไหม โอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวนี้กลับไปร้านนี้กลับครั้งหนึ่งจำสินค้าและราคาให้เข้าใจแล้วนะต่อไป พิชิตรางวัล ข้อเดียวจบ ใครเสร็จก่อน มีรางวัลข้อเดียวอย่าเพิ่งเปิดนะทำพร้อมกัน ยังไม่เริ่มทำนะ อันแรกค่ะสุดท้ายรีบส่งเลยเพื่อนรออยู่ ได้เสร็จแล้วรอฟังสัญญาณแล้วเริ่มทำนะคะลงไม่ส่งเพื่อนรอ ได้ทุกคนแล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้ ไม่มีนะ เริ่มทำได้ โจทย์ดีๆนะหัวข้อคือโจทย์ปัญหาการคูณหรือการหารการหารเขาถามว่าตอนโจทย์เขาถามตอนสุดท้ายนะว่าเหลือเงินเท่าไหร่แปลว่าข้อนี้จะลงตัวหรือมีเศษ มีเศษ เอาไปเลย 1,440 หาร อันนี้เขาคิดตรงไหน แรงที่คิดได้ หารใช่ไหมคะ ผมไม่ได้กระดาษ 50เป็น45เสร็จยังเยี่ยม เดี๋ยวจะต่อนะ เดี๋ยวเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวเพื่อนจะมาเฉลยให้เรานะคะมาเลยลูก ได้ไหม มาเลย เอาใบงานออกมาเขียนประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำเลย เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน